โอเคโหล test โหล test ลมแรงลมแรง ขอลองตั้งร่มดูก่อน ลมแรงครับแต่ว่า สังเกตจาก ชายน้ำเนาะสีขาวเริ่มหายไป อากาศได้ วันนี้ก็มีร่มบินมาพอสมควรนะครับ มี มาจากปราจีนนะครับ มาจากปทุมแล้วก็สระบุรีครับพวกเหล็ก โบกไม้โบกมือเป็นอาชีพของเราครับอ้าวเด็กๆดีใจด้วยอ้าวบิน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  <laughs> เราเห็นก็ เราก็มีความสุขครับ ข้างล่างก็ลมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ให้เด็กๆเห็นนะ อ้าว กองเชียร์ครับกองเชียร์ <laughs> ถ้าตั้งร่มไม่ได้ด้วยตัวเองก็ยาก โอเค ก็ทำได้แค่สวนลมกลับลมแค่นี้แหละไปทางไหนก็ไม่ได้ <laughs> ไม่เห็นแล้วเมื่อกี้ลมมันเบาเนาะสำล้อมันเบา ก็เนี่ยไอ้ขาวๆหายไปแล้วเห็นไหมคือถามว่ามันแรงไหมมันก็นั่นแต่ถ้ามันมีอ่ะมันบินไม่ได้อันนี้พอบินได้อยู่ ถ้าตั้งร่มได้แต่ถามว่าทำอะไรได้ไหมก็ทำอะไรไม่ได้แค่สวนลมกลับตัวได้แค่นี้แหละ เร่งเครื่องรอก็ไม่ได้เนาะ ล่มกี่ตาราง ล่มบูมอ่ะ
28
18 28โอ้ สำล้อได้อยู่ตีมันไม่มีอะไรกระแทกเลยข้างบนอ่ะ
ผมลังโกลังไว้อยู่
อ๋อจริงๆก็ต้องดันเครื่องสู้แต่ว่าดันแรงก็ไม่ได้เนาะอันตรายว่ะล่ม มันใหญ่
ตั้งไว้เหรอติดเครื่อง
เอา
ตั้งไว้ ตั้งไว้ ของพี่บูอ่ะไอ้ โน้มจับก่อนเนี่ยจุงไม่ค่อยจุงเนี้ย จุงปื้อตั้งรถให้นะ
มัน drop ลงไหมเห็นไหมไอ้ขาวๆไม่มีแล้ว สันขึ้นสีขาวไม่มีแล้ว
นี่มันแตกหมดแล้วเนี่ย
โทษเอาใหม่ดิ เอาใหม่
ได้แล้วเบากว่าเดิมแล้ว มันเบี่ยงไหมเนี่ยลมทางนู้นเนาะตรงอยู่ ไม่
เกาะไว้รอ
ลองเทคหนึ่งไม่ต้องสตาร์ทเครื่องเลย
คือจะตั้งร่มก่อนพี่ตั้งร่มให้ได้ก่อน
เอาลมมันขึ้นหัว
ลองดู
เอาลมขึ้นหัวก่อน
แต่มันต้องขึ้นแบบ balance นะขึ้นเอียงไม่ได้เลยนะ ต้องขึ้นแบบฟึดทีเดียวเลยอ่ะ อย่างนี้เลยพี่อย่างนี้เลยเอาเท่าๆกันเอาเท่าๆกัน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อ้าวโอเคกัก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 โอเคค่อยๆแต่งค่อยๆแต่ง โอเคโอเค สตาร์ทเลยสตาร์ทเลย สตาร์ทเลยเร่งไม่เร่งอีกเรื่องหนึ่งตีสตาร์ทเลย โอเค แล้วตอนลงทำไงเนี่ย เอา สำล้อเบาครับ ต้องช่วยกันหลายคน ลมแรงนะอยากจะบิน Touch and go ลงมา touch and go โอเคสวยไหม ใช้ได้ใช้ได้ <laughs> มาไกลให้เขาบินหน่อย <laughs> โอ้ปากเซลล์ใหญ่นะไอ้อ้วนเลยนะ
อ้วนเลย
ครับ
แต่โยนเนี่ยแล้ว พอโยนต่ำมันโยนไอ้เนี่ยโยนเนี่ยจืดจืดจืดเนี่ย
กี่รอบกี่รอบ กี่รอบ <laughs> ตีหันหน้าไปแทงน้ำเลยสามแทงอ่ะ สามแทงสามแทง สามแทงเลยโอเค โอเค ปล่อยเลยนะ หนึ่งสองสามเอา โอเคโอเค ได้ละได้ละ ลมแรงก็ต้องช่วยกันครับผม <laughs> ครับ อ้าว16 15เหรอ
56
ผมว่าลงแล้วแหละ ไอเสียง
รู้จักร่มวันที่28 มิถุนา ยังไม่ถึงปีครบปีรู้จักร่ม
ครับ เดี๋ยวเดือนปีที่แล้ว
ปีที่แล้วมิถุนา
อ๋อครับ
ตอนนี้ผมยังไม่รู้จักร่มเลยตอน
28 มิถุนาปีที่แล้ว
ก็ป๋าที่อยู่ในเจียได้ร่มใหม่ก็มา
ใต้บินปล่อยมือได้แล้ว
อืม อากาศดี
อากาศดีมาก
เอ้าร่มเหมือนมันมีรูสองข้างเนาะเมื่อกี้มองขึ้นไป
ข้างบนมันขาวอ่ะ
มันเหมือนทะลุอ่ะเมื่อกี้นี่
ยากไม่ค่อยดีนะ